ฝากไว้นิดนึงครับการทำงานเล็กๆน้อยๆวันนี้เราเล่าสู่กันฟัง นะครับ ใครที่คิดจะเปลี่ยนเอง จะซ่อมเองสั่งอะไรมาดูใน YouTube ถ้าไม่มีตัวนี้ท่านก็อาจจะ วางระเบิดเวลาให้กับคอมเพรสเซอร์ของท่านเองได้ ระวังไว้ครับ แนะนำกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูดมูเล่ของ Honda คือแกนคอม Honda เนี่ยมันเล็ก เนาะแล้วก็น้ำหนักกดเข้าไปภายในเนี่ยมันจะไปเจอชุดโรตารี่ชุดก้นหอยมันนะฮะ ควรจะมีปลอกแบบนี้นะฮะปลอกแบบนี้สวมไว้ ปลอกแบบนี้สวมไว้นะฮะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูเนาะ มันก็จะดูดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ คือน้ำหนักจะไม่กดที่แกน นะน้ำหนักไม่กดที่แกนภายในคอมก็ไม่ได้รับแรงกดจาก ตัวสามขา นะฉะนั้นคือไม่ได้รับแรงกดจากตัวสามขานะ เห็นไหมก็นี่ เอาง่ายๆยกขึ้นมาปุ๊บมันก็จะป้องกันแบบนี้ คือตรงนี้ นะก็ ลองทำใช้กันดูนะครับเพราะว่า เปลี่ยนหน้าคลัตช์เสร็จ ใช้งานได้สักพักชุดกลไกภายในโรตารี่ดัง ก็เจ้าของรถเสียหายนะฮะหรือคอมมันใช้งานมานาน หรือคอมใช้งานมานานนะครับถ้าคอมใช้งานมานาน กลไกภายในก็สึกหรอมากพอสึกหรอมากแล้วไปเจอแรงกด ถ้าเกิดว่าลูกปืนแน่น แรงกดเยอะ ก็ ชิ้นส่วนภายในคอมได้รับความเสียหายคราวนี้ เจ้าของรถก็เหมือน ถูกตั้งระเบิดเวลาไว้ วันนี้การทำงานของช่าง แนะนำกันได้ก็อยากแนะนำนะครับถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ มันมีเหตุผล มันน่า ลองทำตามเพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้น นะฮะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเกิดความเข้าใจผิดในงานซ่อม ที่ทำออกไป นะฮะ วันนี้มันเป็นความจริง ถ้าเราไม่ทำและร้านอื่นเขาทำ แล้วสาเหตุ ฟังด้วยเหตุด้วยผลแล้วมันมี ฟังแล้วรับฟังได้เออจริงมันน่าจะมีเหตุผลแบบนั้นจริงๆวันนั้นผมก็ยืนดูช่างเขาทำเขาก็ไม่มีตัวนี้นี่วันนั้นผมก็เห็นดูเขาทำเขาปืนลมยิงเลยก็ไม่มีตัวนี้นะอย่างเงี้ย ความรู้สึกวันนี้ เราอาจจะ มีโอกาสครั้งสุดท้ายนะฮะ หลังจากนั้นเจ้าของรถอาจจะไม่เข้าร้านละ อาจจะเอาไปพูดต่อเอาไปเล่าต่อ แล้วงานเราก็จะหายไปหายไป ฝากไว้นิดนึงครับ การทำงานเล็กๆน้อยๆวันนี้เราเล่าสู่กันฟัง นะครับ ใครที่คิดจะเปลี่ยนเอง จะซ่อมเองสั่งอะไรมาดูใน YouTube ถ้าไม่มีตัวนี้ท่านก็อาจจะ วางระเบิดเวลาให้กับคอมเพรสเซอร์ของท่านเองได้ ระวังไว้ครับ ขอบคุณครับ